เดี๋ยวเราจะสร้างที่พักอยู่ตรงนี้นะ อ่าจะทำเป็นที่นอน ว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไหม ค่อนข้างที่จะหนัก เหมือนกันนะ ใกล้ถึงที่พักละ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผม เข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในป่าว่า มันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมก็ได้เข้ามาในพื้นที่ของ ป่าเนาะป่าเต็งรังเนาะ ส่วนมากจะจะมีก้อนหินเยอะมากเลยครับป่าเต็งรังค่อนข้างที่จะร้อนครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสร้างที่พัก สร้างที่พักเอาชีวิตรอดเนาะ เอาตัวรอดเนาะเวลาเราเดินเข้ามาในป่าหรือว่าเราไม่มีที่พักเราหลบฝนหลบอะไรเราก็ต้องสร้างที่พักไว้ เพื่อว่าจะกันฝนอะไรเนาะใครที่เข้ามาชม คลิปของเราเป็นครั้งแรกก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ ว่ามันจะเป็นยังไงไป ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ เดินขึ้นมา บน ภูเขาเนาะ ค่อนข้างที่จะชัน แล้วก็ มีก้อนหินเยอะมากเลย บริเวณ สันเขา อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังจะตามหา ที่พักเนาะ ว่า เราจะสร้างที่พักแบบไหน เดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่เหมาะเหมาะกับ การสร้างที่พักเนาะ เดี๋ยวไปชมไปพร้อมๆกันเลย ไป นี่นะครับก็คือบรรยากาศบนภูเขานะครับ บนยอดเขา อ๋อค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามโมงเกือบสี่โมงแล้วนะครับ ก็ เราต้องรีบ หาที่พักนะครับไม่งั้น โห เหนื่อยแย่แล้วครับต้องรีบสร้างที่พักกันนะครับ โอเคนะครับไป ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมา แล้วก็มาเจอก้อนหินก้อนหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคน ไปดูกันว่า มันน่าจะเหมาะกับอ่าการสร้างที่พักเนาะ มันน่าจะอ่าหลบฝนได้นะก้อนหินก้อนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำมันน่าจะเดี๋ยวเราจะมาทำที่พักใต้ก้อนหินก้อนนี้น่าจะพาทุกคนมาดูเลยก้อนหินก้อนนี้ เห็นไหมครับทุกคน นี่ผมว่าบริเวณนี้นะเหมาะสม เหมาะสมมากกับก้อนหินก้อน นี่ทำที่พักอยู่ อ่าเราจะทำที่พักข้างล่างนี้เนาะ มันอาจจะกันฝนให้เราเนาะก้อนหินก้อนนี้ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรไหมในก้อนหิน เผื่อจะมีงูอะไรตะขาบอะไรก็เป็นไปได้เนาะโอเคไป นี่นะครับ ใต้ก้อนหินที่เราเดิน มาเจอนะครับ ข้างล่างไม่มีอะไรไหม สำรวจก่อน เพื่ออาจจะมีงูมีตัวอะไร อยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ โอ้น่าจะไม่มีนะผมว่า เดี๋ยวเราจะสร้างที่พักอยู่ตรงนี้นะ อ่าจะทำเป็นที่นอน ว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสร้างที่พักแบบไหนครับเพื่อว่า อาจจะได้พัก ง่าย โอเค ครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็ กำลังหา ไม้นะเพื่อเราจะสร้างที่พักกันเนาะ ผมพยายามจะหาไม้ที่แห้งเนาะ เพื่อว่าเราจะไม่ต้องไปทำลายธรรมชาติเยอะเนาะ เอาไม้ที่แห้งเนาะเราจะไปทำ ที่พักกัน นี่ครับมาเจอไม้นะครับ ต้นนี้แห้งหมดแล้วนะครับดูใบไม่มีใบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตัดอ่า ต้นนี้ไปทำที่พักครับมีหลายๆต้นครับที่สามารถทำที่พักได้โอเคนะครับไม้ พยายามเอาไม้ที่แห้งนะครับโอเคนะครับครับนี่นะครับ ก้อนหินที่เราจะนอนใต้ก้อนหินนี่ก็คือ อ่ะ นี่ไงก้อนหินลูกนี้เองนะครับ เราจะอ่าสร้างที่พัก ใต้ก้อนหินนี้นะครับเพราะว่าก้อนหินนี้มันอาจมันช่วยให้ หลบฝนหลบอ่าแดด หลายอย่างเนาะ ได้นะครับเวลาฝนตก ช่วงนี้ยิ่งจะยิ่งมีฝนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมว่า อ่าการสร้างที่พักของผมเป็นยังไง โอเคเวลาเดินป่าเนาะโอเคป่ะ ครับนี่นะครับเราก็เอาไม้ มาด้วย เดี๋ยวเราจะสร้าง ที่พักกันเนาะ ต้นนี้ ใกล้ถึงก้อนหิน ที่เราจะสร้างที่พักแล้วนะ โอเคนะครับ นี่ไม้ของเราครับ เราจะสร้างที่พักนะครับไปะมาชมบรรยากาศกันเลย ครับตอนนี้เราก็จะจะทำที่พักเนาะเราก็ตัดไม้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกัน ครับตอนนี้เราก็ สร้าง คาน ของที่พักของเราเสร็จแล้วนะครับ นี่ทุกคน อันนี้ก็ เป็นคานเนาะ เพื่อเราจะเอาไม้ไผ่ มาปูเนาะเนี่ยคานของมันทั้งสองข้าง แข็งแรงนะครับดูข้างนี้ นี่คานของมันครับ ใต้ก้อนหินนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปหาไม้ไผ่เนาะเพราะว่า อ่าสภาพพื้นที่แบบนี้ การหาไม้ไผ่นี่ค่อนข้างที่จะยากครับเดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างนู้นนะครับ ข้างล่างนู้นนะครับ เพื่อว่าจะไปหาไม้ไผ่นะครับต้องเดินลงไปอีกลึกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาไม้ไผ่กันก่อนเนาะเราจะมา อ่ามาทำที่นอนเนาะโอเคนะครับไปะ ครับ เรามาเจอ นี่ครับใกล้ๆที่พักของเราเลยนะครับ มันเป็นโพรงอะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ย ที่พักของเรานะครับก้อนหินนะครับ นี่โพรงอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดเลยครับต้นไม้นะครับ นี่ครับ โพรงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าเป็นโพรงของนกหรือเปล่าครับนกนกหัวขวานนะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับโพรงค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาไม้ไผ่กันก่อนไป ครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมานะเพื่อจะมาหาไม้ไผ่ ก็ โอ้หายากมากเลยเพราะว่า มีแต่ต้นไผ่เล็กๆนี่มีเสียงนกด้วยนะทุกคนได้ยินนะครับ เราก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้ว แต่กำลังหาต้นไผ่ โอเคนะครับ รู้สึกว่าจะมีต้นไผ่ข้างบน นู่นครับ เดี๋ยว ไปดูกันไปนี่ครับต้นไผ่ที่เรา จะไปตัดกันนะครับนี่กอไผ่ใหญ่ๆเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน ตัดต้นไผ่กัน เจอดอกไม้อะไรไม่รู้ สวยงาม ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมา บน ยอดดอย นี่ ทุกคนเห็นไหมครับต้นไผ่นะครับที่ผมจะไปตัดกันนะครับ นี่ โอเคนี่พาทุกคน ไปตัดด้วยกันเราจะมาทำที่พัก ทำที่พักเนาะ ค่อนข้างที่จะชัน ครับ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย นี่ ต้นไผ่ของเรานะครับ เห็นไหมครับ ผมจะตัดต้นไผ่ก่อนเนาะ อุ้ย ครับ ทุกคนเราก็จะสับนี่เนาะ ให้เป็นแผ่นเนาะ เพื่อเราจะปูนอนเนาะเนี่ยไม้ไผ่เดี๋ยวดูกันนะดูวิธีการสับนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับหนึ่งแผ่น ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่า เพดาเพดานะครับ เพราะว่าเราจะเอา ไปปู ไว้ที่นอนครับ เพดา ครับ ตอนนี้เราก็ สับไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ ไม้ไผ่ของเรานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักกัน ค่อนข้างที่ จะเย็นนะครับตอนนี้น่าจะห้าโมงถึงนะครับโอเคนะครับ ไปเดี๋ยวจะรีบสร้างที่พักให้เสร็จๆก่อนที่มันจะมืดนะครับ ครับ เราก็ เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ที่เราแบกมานะครับ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร นู่น ข้างล่างนู่นนะครับ เห็นวิวไหมครับ เหนื่อยพอสมควรครับต้องแบกขึ้นดอยนะครับเพราะอ่า ที่พักของเราอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ป่ะเดี๋ยวพาไปชมกัน เดี๋ยวรอนั่งพักสักนิดก่อน โอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะ ใกล้ถึงที่พักแล้ว นี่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  นี่ครับถึงที่พักแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ สร้างกันมาดูกันอีกทีเนาะโอเค ครับ เดี๋ยวเราจะทำที่พักกันก่อนนะครับดูนะครับ โอ้ อ่อน ครับคือว่าที่พักเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับมันอ่อนนะเราต้องเสริมตรงกลาง เสริมไม้ตรงกลางนะครับเพื่อว่าเราจะได้ นอนมันจะได้ไม่แบบนี้นะครับ ยืดหยุ่นแบบนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปหาไม้มาตัดแล้วก็มาเสริมจุดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับจะเสริมไม้อีกอันหนึ่งเพื่อเพื่อว่าจะให้มันแข็งแรงกว่านี้นะครับโอเคนะครับ นี่ครับคือที่พักของเรานะครับ ใต้ก้อนหิน ครับ ตอนนี้อ่า ก็ประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้วนะครับหกโมงเย็นนะครับ ก็จะมืดแล้วครับดูที่พักของเรานะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะนอนกันได้ไหมครับว่า ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมครับคืนนี้ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในคืนนี้กันอีกทีนะครับดูที่พักนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย สามารถนอนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ก้อนหินนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ดังไฟ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศคืนนี้ไปด้วยกันอีกทีนะครับโอเคไป เพื่อนๆครับ มีนก กลับมาที่หลังน่าจะนี่ครับต้นนี้ครับต้นใหญ่นี่เลยครับ นี่ครับ มันมีโพรงด้านข้างหลังที่ผมถ่ายตอนเมื่อกี้นะครับ มันกลับมาหา น่าจะกลับมานอนที่หลังมันเนาะ หลายตัวมากเลย เดี๋ยวถ้ามาใกล้ๆอยู่จะถ่ายให้ดูนะครับมาเมื่อกี้สองตัวแล้วครับแต่เห็นผมแล้วก็บิน ไปบินไปไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวมันก็มาอีกแน่นอนครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ นี่ครับผมก็ตัดกระบอกไม้ไผ่ เดี๋ยวจะต้มมาม่าในนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวต้มมาม่าให้ดูนะครับ โอเค ครับทุกคน ผมก็ได้ต้มมาม่า ในกระบอกไม้ไผ่นะเห็นไหมครับ เพื่อ กันหิวเนาะ เวลากลางคืน เดี๋ยวพามาดูกันว่า มาม่าหน้าตาออกจะออกมาเป็นยังไง นี่เห็นไหมครับ มาม่าของผมในกระบอกไม้ไผ่นะครับ กำลังต้มอยู่นะครับ น่ากินเชียว โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าตอนสุกเป็นยังไงครับทุกคน นก นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นนะครับ นี่นี่นี่ มันกำลังจะกลับมานอนที่โพรงมันนะครับ โพรงก็คือต้นนี้นะครับ แต่มันอยู่ใกล้ที่ผมมาพัก มันไม่กล้าเข้ามานะครับ นะมาอีกตัวละ นี่ ตัวที่สอง สามตัวก่อนครับ ผมว่าแล้วทำไมโพรงมันเยอะจังเลย สามสี่ตัวเลยนะครับ มันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงมันไหมครับ นกหัวขวานนะครับที่เจาะอ่า ต้นไม้นะครับ โอเคครับ ครับ มาม่าของผมก็ สุกแล้วนะครับ นี่มาม่ามาอีกแล้วนก นะ บินไปบินมา ตอนนี้ก็จะ ค่ำแล้วนะครับ มันกลับมันจะกลับมานอนแน่นอนผมว่าต้นไม้ใหญ่ๆนี่นะครับ แต่มันอยู่ใกล้ผมไม่กล้าเข้ามาหรอก บินไปบินมาอยู่นั่นแหละ เห็นนั้นมาแล้วมาแล้ว มันมืดแล้วครับมองไม่เห็นนะครับ ได้ยินแต่เสียงมัน นกหัวขวานนะครับ นี่ หลายตัวมากเลยครับไม่ใช่มีตัวเดียวนะ ประมาณสี่ตัวนะครับ ไม่กล้าเข้ามา ที่จริง นี่นี่นี่ บินไปบินมานั่นแหละ นี่นะครับมาม่าของผมนะครับ สุกแล้วครับนี่ มาม่า สุกแล้วเดี๋ยวผมจะ กินมาม่าก่อน เดี๋ยวเทใส่อะไรนะ จานที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับมาม่าของผมก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรับประทานก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผมก็ได้เปิดไฟฉาย อืมโอเคโอเคเดี๋ยวกินมาม่าก่อนเนาะ นี่ เราจะมาทานมันมากมาม่านะนี่ มาม่าในป่านี่อร่อยนะอร่อยกว่าอยู่บ้านนะครับ มามามาทุกคน มากินด้วยกัน บอกตรงๆเลย อร่อยนะ มากินในป่าเนี่ย อืม อร่อย โอเคกันนะครับเดี๋ยวผมจะกินมาม่ากันครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆครับ คืนนี้ ว่าจะเป็นยังไง ครับทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วครับ เวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มสิบแปดนาทีนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเนาะในป่านี้ มีเสียงนกฮูกร้องนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ นะทุกคนได้ยินไหมครับเสียงนกฮูกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบ เงียบ เย็นสบาย คืนนี้ผมว่าหนาวแน่นอนในป่านี้ ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับอากาศ ยิ่งมานอนในใต้ก้อนหินนี่ครับ ทุกคน นี่ ใต้ก้อนหินครับ นี่ มีแมงมุมด้วยครับแมงมุม โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนอนหลับพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศพรุ่งนี้กันอีกทีนะครับว่า เช้ามันจะเป็นยังไงอากาศ จะดีหรือเปล่ายังไงครับ เดี๋ยวก็จะนอนหลับพักผ่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน ก็ ต้องขอบคุณนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้ นอน นอนสักพักเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับดังมาจาก ข้างๆดังมากครับดังเหมือน เสียงก้อนหินกลิ้งอะ ปรอมปรอม อะไรแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่หรือเปล่าครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมูป่านะ มันเดินมันเสียงดังมากครับขนาดช่วงนี้ อ่ายิ่งเป็นหน้าแล้งเนาะ อ่าที่นี้มันโดนเผาหมดแล้วนะ ใบไม้ก็ใบไม้โดนเผาหมดแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นสัตว์ใหญ่แน่นอนมันเดินเสียงดังมากเลยครับ ผมก็เลยโอ้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรโอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเดี๋ยวจะ อ่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกนะครับ โอเคนะครับ คืนนี้ก็ ยังนอนไม่หลับครับก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นพอสมควรครับในป่านี่ โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวพา มาเก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ครับทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มันเป็นกิ้งกือกิ้งกือครับ มันเลื้อยเข้ามา โอ้โหกิ้งกือตัวเล็ก กิ้งกือครับ เราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ ดูนาฬิกา ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับ แต่เรานอน เราทำที่พักใต้ก้อนหินเรา ไม่เปียกนะครับ แต่ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้ นี่ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับฝนตก ไม่รู้ว่าจะเห็น น่าจะไม่เห็นนะนะ ค่อนข้างที่จะมืดนะครับ เสียงฝนตก ตกหนักเลย อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยครับ ฝนก็ตกหนาวก็หนาวนะครับตอนนี้ นี่แหละคือ เวลาเรา เข้ามาในป่า เราต้องทำที่พักแบบนี้นะครับ มันจะช่วยกันฝนได้เยอะนะครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ นอน ต่อนะครับไม่สนใจนะครับเพราะว่า ง่วงนอนมากเลยครับตอนนี้โอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็สะดุ้งตื่นเนาะ เวลาประมาณตีสามตอนนี้ เพราะว่า มีแขกไม่ได้รับเชิญเนาะ นอนไม่หลับเลยครับ เดี๋ยวจะพามาดูแขกของเรานะครับ นี่แขกของเราครับ ที่ไม่ได้รับเชิญครับ เมื่อกี้ เต็มเสื้อผ้าผมเลยนะครับ ผมก็เลยลุกมาจุดไฟแล้วก็ โอ้ย เยอะมากเลยครับ อืม ก็เลยนอนไม่หลับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ากันอีกทีนะครับ มันมันจะเป็นยังไง นี่ครับทุกคน ดูสิครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับมดหรือเปล่าครับ เต็มกระเป๋าเลยนะครับเมื่อคืนก็แบบนี้นะครับ เรานอนไม่หลับเลยนะครับเต็มผ้าห่มของเราเลยครับ นี่ เป็นแขกของเราครับที่ไม่ได้รับเชิญนะครับเมื่อคืน นอนไม่หลับเลยครับ โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ก็ นี่ก็เช้าแล้วครับ ก็เมื่อคืน ฝนตกตลอดทั้งคืนเลย นอนไม่ค่อยหลับนะมีแขกรับเชิญมาด้วย แขกไม่ได้รับเชิญมากกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นมดหรือว่าเป็นปลวก เต็มตัวเลยครับเมื่อคืนนอนไปนอนมา ก็ โอเคนะครับเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอหน้าเราจะไปทำอะไรอีก ก็ ฝากดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ